สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวธาตุน้ำ ธาตุน้ำมีราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีมีน ประจำวันที่ 16 ถึง 31 ตุลาคม 2568 การอ่านไพ่วันนี้เป็นการอ่านแบบ general reading เป็นการอ่านดวงวงกว้างไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร ดังนั้นเรื่องราวอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนทั้งหมด ขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิง แล้วก็ขอต้อนรับเพื่อนๆคนใหม่ๆที่แวะเวียนมาช่องนี้ถ้าชอบการอ่านดวงอ่านไพ่สไตล์นี้อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรักของธาตุน้ำช่วง ครึ่งหลังนี้จะเป็นเช่นไรนะมาดูกัน ขอเช็คพลังงานภาพรวมเลยเนาะ ธาตุน้ำนะคะกรกฎพิจิกมีนความรักจะเป็นเช่นไร ครึ่งหลังตุลาคมนี้นะคะขอให้ไพ่มาดูถูกต้องและแม่นยำทุกสถานะเลยนะ เพื่อนๆไปติดตาม TikTok ด้วยเนาะใครที่ยังไม่ได้ไปติดตามนะคะชื่อเดียวกันกับชื่อช่องเลย ไปติดตามกันได้นะคะอยู่นู่น แม่หมอกลับไปปั่น <laughs> แต่ช่วงหลังมาเริ่มไม่ปั่นอีกแล้ว <laughs> ฝากติดตามทีนะคะขอบคุณมากๆค่ะ เผื่อไว้ เผื่อมัน มีอะไรที่แตกต่างจาก YouTube เนาะ มาดูกันนะ เราอาจจะยังเหนื่อยๆเหนื่อยๆกันอยู่ ฤดูกาลมันเปลี่ยนไปนะคะ เหนื่อยจัง เหนื่อยจังเลยอากาศเปลี่ยนแปลง รักษาสุขภาพด้วยนะ สุขภาพร่างกายสุขภาพจิตใจทุกคน รักษาด้วย วันนี้ขออนุญาตอ่านเป็นภาพรวมเนาะอาจจะแบบไม่ได้แยกสถานะให้เราไปแตะที่เวลาทำสแตมป์นะคะ หาดูพลังงานภาพรวม ไปกัน แบบนี้ โอเคพลังงานภาพรวมของความรักชาวธาตุน้ำนะคะเป็นช่วงจังหวะที่คุณใจเย็น รอได้รอนะคะแล้วก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณไปโฟกัสในเรื่องของการเงินการงานก็เป็นไปได้นะคะใช่อยู่ว่าบางอย่างอาจจะยังรู้สึกว่าได้ไม่เต็มที่แต่เราก็เป็นคนที่รอได้แล้วก็ใจเย็นอะ7เหรียญอะรอได้ใจเย็นนะคะ อ่ะยังไงนะคะความสุขมันอยู่ตรงหน้า3ถ้วยมีการฉลอง ความสุขล้นไปหมดเลยนะคะแม่หมอก็มองว่าในทุกสถานะเองจะมีในเรื่องของความสุขความรักที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาความสัมพันธ์ก็ค่อยๆก่อร่างสร้างตัวแบบใจเย็นแหละมันก็มีผิดพลาดอะไรบ้างนะคะ แต่ทีนี้ก็อาจจะมีในเรื่องของหน้าที่การงานความเป็นตัวเป็นตนของแต่ละคนที่เกิดขึ้นความมั่นใจ ทีนี้ความรักอยู่ในโหมดที่หวงนะคะแล้วก็ยังรักษาสิ่งเหล่านั้นไว้อยู่เก็บกอดไว้อยู่ โอเคอาจจะมีการแอบสืบแอบส่องบ้างไม่ไว้ใจบ้างนะคะเป็นช่วงจังหวะที่ความรักบางทีก็ไม่ได้หันหน้ามาคุยกันซะตลอดเวลา แต่ก็มีความสุขอยู่ แล้วก็หน้าที่การงานเยอะแยะไปหมดเลยแต่ก็หาเวลาที่จะคุยกันนะคะหรือบางทีง่วนอยู่กับงานมากจนเกินไปเนี่ยทำให้รู้สึกว่าอารมณ์หงุดหงิดนะคะหรืออุปสรรคที่มารายล้อมรอบข้างเนี่ยลูกยุหรือว่าอุปสรรคขัดขวางเกี่ยวกับความรักน่ะมันมีเข้ามา ซึ่งตัวคุณก็คิดว่าคุณจะฟันฝ่านะคะแต่บางทีมันก็รู้สึกว่าไม่ไหวมันรู้สึกหงุดหงิดจุกจิกใจนะคะ ยิ่งมีในเรื่องของความรักความ หวงกันเนี่ย ยิ่งควานหาข้อมูลกันนะคะก็อาจจะเป็นประเด็นที่เรารู้สึกว่าเรา ไม่พอใจเราพร้อมปะทะกันมีในเรื่องของการพูดจาไม่ดีต่อกันหรือว่าการพูดแล้วทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเข้าใจผิดได้ด้วยนะคะคุณอาจจะมีความสงสัยก็ได้หรือมีความระแวง ในช่วงจังหวะของครึ่งหลังตุลาคมนี้ อันนี้คือพลังงานภาพรวมนะคะไม่ว่าจะมีใครใหม่เข้ามาก็เราก็สงสัยเนาะหรือว่าเราคบกับใครอยู่เราก็ยังอยู่ในโหมดสงสัยนะคะแล้วก็พึ่งเซนอยู่มันมีบางอย่างแหละที่ขัดในใจทีนี้เดี๋ยวเรามาลงในตัวของ คนมีแฟนสถานะคนมีแฟนนะเป็นยังไงนะคะ คนมีแฟนความสัมพันธ์น่ะ มันมีความสุขอะไรอยู่นะคะแต่เพียงแต่ว่า เขาคนนั้นอาจจะไม่ได้คุยกับคุณทุกเรื่องนะคะหรือแบบเขาอาจจะแบบดูนิ่งๆไม่ได้ตอบไลน์ตอบแชทอะไรคุณตลอดเวลานะคะเขาอาจจะง่วนอยู่กับงานการหาเงินหาทองอะไรของเขา ซึ่งตัวคุณเองก็รู้สึกว่าไม่ค่อยไว้ใจเขาสักเท่าไหร่อ่ะดังนั้นก็เหมือนว่าคุณจะไปแอบสืบแอบส่อง เขานะคะไม่ว่าจะทางโซเชียลหรือทางใดก็ตามทุกช่องทางเลยเหมือนคุณจะไปส่องนะพยายามที่จะอยากรู้ว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรนะคะมีในเรื่องของความห่วงด้วยห่วงจนเกินไปหึงหวงจนเกินไปเนี่ยสี่เหรียญนะคะ มันยิ่งทำให้เรา ไม่ไว้ใจอ่ะ เราก็ไปดูนะคะทีนี้มันก็เลยเกิดในเรื่องของ การขัดแย้งกันทะเลาะกันนะคะเล็กๆน้อยๆทะเลาะกันแล้วก็อาจจะเป็นประเด็นที่ยังอยู่ในใจของคุณน่ะที่คุณรู้สึกสงสัยนะคะใครบางคนก็เป็นตัวเป็นตนมากๆนะคะธาตุน้ำอาจจะดีลกับชาวธาตุไฟก็ได้เมษสิงห์ธนู หรือตัวเราเองอาจจะเป็นตัวเป็นตนมากๆก็ได้นะคะมีในเรื่องของความหยิ่งมีในเรื่องของอีโก้อัตตาการที่ไม่ยอมการที่ฉันจะต้องยืนหนึ่งหรือ คำพูดคำสั่งของฉันเนี่ยมันต้องเป็นอะไรที่ประกาศสิทธิ์ เธอต้องฟังฉันเท่านั้น <laughs> เกิดการทะเลาะขัดแย้งหรือความเห็นต่างกันเกิดขึ้นก็เป็นไปได้นะคะ แต่ว่าที่ผ่านมาก็ดีนะ10เหรียญ เป็นครอบครัวอะไรกันดีนะคะ ใช่อยู่ว่าบางอย่างสิ่งที่เขาพูดมันอาจจะยังทำไม่ได้ทั้งหมดนะ แต่ใครๆก็มองว่าความรักของคุณทั้งคู่นะเป็นความรักที่น่าอิจฉาแล้วก็มีความสุขกันอยู่ แต่เพียงแต่ว่าช่วงจังหวะครึ่งหลังเนี่ยคุณอาจจะมีในเรื่องของความระแวง ความไม่ไว้ใจคนของคุณก็เป็นไปได้นะคะ เพราะเนื่องจากขาดการสื่อสารกันแบบตรงไปตรงมาหรือแบบเขาไม่ค่อยที่จะว่างมาพูดคุยกับเราไง ไอเราก็รอแล้วรออีกใจเย็นแล้วใจเย็นอีกนะคะ จนรู้สึกว่าภูเขาไฟมันจะปะทุแล้วเนี่ย <laughs> อ่ะทีนี้มาดูนะคะว่าตอนนี้เขาคนนั้นรู้สึกกับคุณว่ายังไงบ้างนะ แฟนของคุณ คุณก็เป็นคนรักที่ดีนะคะ คุณอาจจะคิดมากก็ได้ แล้วคุณก็ดื้อด้วยนะ มีอีโก้ทิฐิอัตตา บางทีกำแพงคุณก็สูง แล้วคุณก็เผด็จการอ่ะ คุณต้องได้ตามที่คุณบอกอะ <laughs> เผด็จการนี่แหละนะคะ แต่ว่าในความสัมพันธ์ของเราเนี่ย บางคนก็อาจจะเป็นคนไกลกันเนาะ ต่างชาติต่างภาษาหรือห่างไกลซึ่งพื้นที่ แต่เขาก็รู้สึกว่าช่วงนี้คุณก็เงียบๆไปนะ ดูพยายามเบาๆแล้ว หรือว่าในความสัมพันธ์ของเราเนี่ย มันยังคงไปต่อได้ เพียงแต่ว่าเขาก็แค่เงียบๆเอง ไม่ต้องเถียงคุณนะคะ บางคนอาจจะดีลกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน หรืออาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมก็เป็นไปได้ มาดูในส่วนที่เขาจะ action สิเขาจะ action อะไรกับคุณนะครึ่งหลังนี้ ติดต่อมาหานะคะแล้วก็ฮิวใจกัน หรือว่ามีบางจังหวะอาจจะดูเหมือนห่างกันก็ได้ให้เราทั้งสองคนใจเย็นนะคะ กลับมาพูดจากัน แล้วก็ตัวเขาเองก็เป็นตัวเป็นตนนะ ซึ่งนี่ก็เป็นไพ่คู่นะคะ ดังนั้นแม่หมอก็มองว่าคุณอาจจะเหวี่ยงวีนก็ได้ในช่วงจังหวะนี้นะคะ ซึ่งบางทีเขาก็รับฟังคุณ <laughs> พยายามกดข่มอารมณ์ของเขาลงนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีการปรับความเข้าใจกัน มีการติดต่อสื่อสารพูดคุยกันให้โอกาสกันนะคะ ในเรื่องของความรักก็ยังคงต้องคุยกันแล้วก็ปรับทัศนคติกันและกันอยู่ มาดูข้อความสิถ้าเขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณตอนนี้เขาจะบอกว่าอย่างไรนะคะ ขอบคุณสำหรับช่วงเวลาที่เราได้ร่วมแบ่งปันกัน มันมีความหมายกับฉันมาก คุณและฉันเราถูกสร้างมาเพื่อกันและกันขอบคุณที่เข้ามา อยู่ในชีวิตของฉัน ขอบคุณนะที่ไม่เคยยอมแพ้ในตัวฉัน เกลียดตัวเองที่ยังรอเธออยู่นะคะ ในส่วนของการ์ด Oracle ความรักคนมีแฟนเป็นยังไงนะคะ ครึ่งหลังตุลาคมนี้ หนึ่งใบ ได้เป็นใบนี้ Picture รูปถ่าย นึกถึงรูปถ่ายเก่าๆของพวกเรานะคะ ความสุขที่มีด้วยกันเนี่ย ความสุขที่เป็นครอบครัว อันไหนที่เป็นพลังงานดีๆ ขอให้นึกถึงสิ่งเหล่านั้นไว้นะคะ เพื่อดึงดูด เพื่อรักษาบรรยากาศความรักให้มันดีนะคะ อันไหนที่มันเป็นในเรื่องของความขัดแย้งหรืออะไรใดๆเนี่ย มันจะได้เบาลงเนาะ กว่าเราจะก่อร่างสร้างตัวมาเป็นความรักหรือมาเป็นแฟนกันนะมันใช้เวลาแล้วก็มันใช้อะไรหลายๆอย่างเลย ซึ่งมันมีคุณค่านะคะ ดังนั้นเก็บกอดมันไว้นะ อะไรที่มันเป็นเรื่องที่ดีๆ อ่ะ ต่อมา มาที่ธาตุน้ำ คนที่ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นยังไงนะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก่อนหน้านี้คุยกันดีๆเนาะ มันเข้ากันได้ แล้วก็บางทีเราอาจจะทำงานที่เดียวกันด้วยนะคะ แต่ทีนี้ช่วงจังหวะนี้เขาอาจจะเหมือนว่าไม่ค่อยทักทายอะไรหาคุณนะ แต่จริงๆเวลาเจอกันก็มีความสุขดี เจ็ดดาบเนี่ยก็มีในเรื่องของการแอบส่องแอบมองกันละกันนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งคู่ ถ้าเกิดว่าคุณทั้งคู่อ่ะ ถ้าเกิดว่าใครอ่ะมีแฟนอยู่แล้ว อันนี้ก็ค่อนข้างอันตรายเนาะ เพราะว่าดูเหมือนว่าจะมีสายสืบเข้ามาสืบนะคะ ในเรื่องราวของพวกคุณนะมันน่าจะเล็ดลอดออกไปแล้วแหละนะ ถ้าเกิดว่าเราไปคบกับใครที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นถอยก็ต้องถอยนะ อ่ะแล้วทีเนี้ยถ้าเกิดว่าคนคนนั้นยังไม่ได้มีแฟนนะคะ เราก็อาจจะรู้สึกว่า เขาเจ้าชู้ดูเหมือนว่าเขาไม่ปลอดภัยเซนส์คุณกำลังทำงานแล้วนะคะ ในช่วงจังหวะนี้คุณอาจจะไปสืบไปส่องก็ได้เกี่ยวกับคนคนนี้นะคะ มันมีอะไรที่ขัดแย้งย้อนแย้งอยู่ในใจคุณอยู่เหมือนกัน คุณอาจจะดีลกับใครที่เจ้าชู้ก็ได้คนที่สลับรางเก่งนะ อ่ะแล้วตัวคุณเองอ่ะก็มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ หรือใครคนนั้นก็มีความมั่นใจในตัวเองเช่นกันนะคะ ดังนั้นก็เหมือนว่าพลังงานมันค่อนข้างดึงดูดกัน แต่มันมีบางอย่างแหละที่ตัวเราอ่ะพยายามที่จะเอาชนะใจเขาให้ได้ พยายามที่จะอยากได้คอมมิชเมนต์จากเขานะคะ ให้ตกลงเป็นแฟน แต่ดูเหมือนว่ายังทำอะไรเขาไม่ได้เลยนะคะ เขายังคง ไม่สนใจเขายังคงตั้งหน้าตั้งตาในรูปแบบของเขาอยู่ว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นแบบนี้แหละ ค่อยๆดูไปนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะต้องใช้เวลาสักเท่าไหร่ แล้วตัวคุณเองก็มีในเรื่องของความหึงความหวงเขาด้วย มีการไปแอบสืบแอบส่องเขานะคะ แล้วก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ใจเขา แต่บทสรุปมันเป็น2ดาบไง ความสัมพันธ์นี้ยังอยู่ในโหมดที่ลังเลสงสัยนะคะ ความไม่แน่ใจ การที่ยังตัดสินใจไม่ได้เลยว่าจะเอายังไงดีนะ อ่ะทีนี้มาดูในส่วนของความรู้สึกของเขาสิ ตอนนี้เขารู้สึกกับคุณว่ายังไงบ้าง คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับคุณ ตามหน้าไพ่ที่เกี่ยวข้องก็อาจจะเป็น ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้ มาดูซิเขารู้สึกกับคุณว่ายังไงบ้าง คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับคุณ เนี่ยมันเป็นอันเดียวกันเลยนะคะ เหมือนว่าเราทั้งสองคนน่ะอาจจะทำงานที่เดียวกันหรือว่าต่างคนต่างทำก็ได้ไม่ค่อยได้พูดคุยกันสักเท่าไหร่ความสัมพันธ์ค่อยๆเติบโตแบบช้าๆมีผิดพลาดอะไรบ้างนะคะก็ว่าไปดูกันแบบนิ่งๆเรื่อยๆอ่ะมันก็อาจจะดูเหนื่อยๆหน่อยเนาะแล้วก็โฟกัสในเรื่องเงินทองมากกว่าในเรื่องของความรู้สึกคุณอาจจะอายุมากกว่าเขาก็ได้นะคะหรือว่าเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเขาสนใจเรื่องธรรมะก็ได้ แล้วตัวคุณอาจจะสอนหนังสือก็ได้เนาะหรือว่าเป็นที่ปรึกษาที่ดีนะคะเป็นความเขาเรียกว่าเป็นอาจจะเป็นเหมือนความผูกพันก็ได้หรืออะไรก็ได้นะคะที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรร Temperance เราทั้งคู่ ตัวเขาที่รู้สึกกับคุณนะความสัมพันธ์ค่อยๆปรับจูนกันนะคะ เขาค่อยๆเรียนรู้คุณค่อยๆทำความเข้าใจในตัวคุณซึ่งบางทีเขาก็รู้สึกว่าคุณเองก็ดูเหมือนว่าเจ้ากี้เจ้าการเหมือนกันนะคุณนะชอบจัดแจงชอบจัดนั่นจัดนี่ก็เป็นไปได้นะคะแล้วก็ ดูเหมือนว่าในความสัมพันธ์เราทั้งคู่เนี่ย บางคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นทางไกลก็ได้นะThe Lover นะคะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆมีแต่คนเข้าหาคุณ ใครก็สนใจคุณรวมถึงในเรื่องของความสัมพันธ์ในความรู้สึกของเขาเนี่ยเห็นไหมน้ำมันยังเทไปเทมาเขาก็ยังไม่แน่ใจนะว่า ระหว่างเราทั้งคู่จะเป็นอะไรกันดีนะคะยังไม่รู้ใจตัวเองเหมือนกันว่าจะให้คุณอยู่ใน status ไหนดีนะคะในตัว The Lover พูดถึงทางเลือกตัวเลือกนะคะคุณก็เป็นหนึ่งในคนที่เขาสนใจแหละ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับคุณน่ะเขาจะ action อะไรกับคุณนะคะในช่วงจังหวะนี้นะเขาจะ action อะไรกับคุณ สิ่งที่เขาจะ action ด้วยนะคะ ธาตุน้ำเนาะกรกฎพิจิกมีนเมื่อกี้ลืมบอกราศี คนที่เกี่ยวข้องกับคุณอาจจะเป็นราศีพฤษภลัคนาพฤษภ ราศีมิถุนลัคนามิถุน ใช่ไหมมีแค่นั้นใช่ไหม <laughs> จำไม่ได้1ถ้วย9ถ้วยนะคะแล้วก็10ดาบ Wheel of Fortune โอเค เหมือนมาขอโอกาสนะคะมาขอคืนดีหรือว่ายกระดับในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะมาเอาใจชวนไปทานข้าวได้ด้วยนะคะ เป็นพลังงานบวกให้กันคอย support กันทักทายหากันหรือว่ายังช่วยเหลือถามไถ่อะไรกันได้นะคะแต่ว่า10ดาบที่เกิดขึ้นมันอาจจะมีบาง moment ที่เขาทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดเสียใจจากการกระทำของเขานะมันอาจจะมีประเด็นอะไรก็ได้นะคะ แม่หมอว่าคุณอาจจะไม่ไว้ใจอะไรเขาก็ได้นะคะเราไปแอบสืบแอบส่องไปค้นหาข้อมูลแล้วก็เราก็อาจจะเจอข้อมูลอะไรที่เราไม่ค่อยโอเคอะนะดังนั้นมันเลยทำให้เราอะ กลับมาตัดสินใจมาอีกครั้งหนึ่งหรือว่า sense เราอ่ะมันทำงานได้ดีนะคะในช่วงจังหวะนี้ทีนี้ Wheel of Fortune สิ่งที่ เขา action เนาะ ก็ความสัมพันธ์มันก็มีแนวโน้มของการเดินหน้าต่อไปนะคะ ค่อยๆเรียนรู้กันและกัน หรือว่ามีการขยับอะไรก็ได้นะคะ ด้านดีด้านไม่ดีอะ ถ้าเป็น Wheel of Fortune มันค่อนข้างที่จะหลากหลายนะคะ คุณอาจจะได้ไปรู้ข้อมูลอะไรเขาเพิ่มเติมก็ได้ หรือเขาอาจจะให้คุณเข้าไปอยู่ในชีวิตของเขา คือได้รู้อะไรเยอะแยะในตัวของเขาก็ได้นะคะ รู้ในตัวสังคมที่เขาอยู่ก็เป็นไปได้ สำหรับบางคนอาจจะเกิดวันพฤหัสหรือเกี่ยวข้องกับคนที่เกิดวันพฤหัสก็เป็นไปได้นะคะ เนี่ยสิ่งที่เขา action เนาะในตัวของ9ถ้วยอะบางทีก็มันหมายถึงการสะสม FC แฟนคลับของเขานะ <laughs> ต่างคนต่าง support กันนะคะ เป็นแบบนั้น คุณก็มีเสน่ห์ไง เขาก็มีเสน่ห์นะคะ ต่างคนต่างมีเสน่ห์ ทีนี้ ในเรื่องของความสัมพันธ์ บทสรุปก็อย่างที่บอก มันอาจจะมีประเด็นในเรื่องของการลังเลโลเลใจนะคะ แล้วก็ยังอยู่ในโหมดที่ไม่ไว้ใจในพฤติกรรมที่เกิดขึ้นระหว่างคุณทั้งคู่ ระหว่างเขาสิ ระหว่างเขากับคุณ ทีนี้มาดูในส่วนข้อความ ถ้าเขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณตอนนี้เขาจะบอกว่าอย่างไร เธอเป็นเพลงโปรดที่ฉันจะไม่ฟังซ้ำอีกแล้ว บางคนทะเลาะกันเนาะ ฉันหวังว่าจะได้เจอเธออีกเร็วๆนี้ เราเป็นแค่เพื่อนกัน แบบ ไม่มีสถานะนะ ความสัมพันธ์ไม่มีสถานะ เจ็บอะคำเนี้ย ไม่มีสถานะแต่ทำทุกอย่างเหมือนแฟนเลยเนาะ ถ้าบางทีคุณอาจจะดิวกับใครบางคนที่เห็นแก่ตัวก็ได้เนาะ ในตัวของ10ดาบคุณเลยรู้สึกแบบเจ็บปวดไง คำพูดบางอย่างมันก็ทำร้ายจิตใจคุณนะคะ ทำให้คุณกลับมา ดูใจตัวเองใหม่อีกครั้งหนึ่งอะว่าคุณควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับคนคนนี้นะคะ เพราะบางอย่างเนี่ยคำนี้มันเจ็บนะคะ คำนี้มันเจ็บนะคะ บอกเลยนะว่ามันเจ็บ มันเจ็บมาก คุณอาจจะกำลังตัดสินใจถอยออกจากความสัมพันธ์นี้ก็ได้ คุณคือคนเดียวที่ฉันมองสนใจแค่คุณ แต่คนแบบนี้มันมักจะมีคำพูดหวานๆเข้ามาแทรกตลอด บางทีเราอาจจะดีลกับคนที่กระล่อนปิ้นป้อนก็ได้นะคะ แต่ว่าแบบคือเราอาจจะผิดพลาดตรงที่เราไปรักคนผิดก็ได้ คนที่ไม่ควรคู่กับความรักของคุณก็ได้นะคะ แล้วแต่หน้างานเลยคุณไปเจออะไรมา ทีนี้มาดูในส่วนของการ Oracle สิ ความรัก ธาตุน้ำ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นเช่นไรนะคะ ครึ่งหลังตุลาคมนี้ ถอยออกมาได้ให้ถอยนะคะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ถ้าคุณทำทุกอย่างเหมือนแฟนเลย มีอะไรกันด้วยต่างๆนานา support ทั้งเงินทั้งหัวใจ ทั้งทุกอย่างให้กำลังใจให้ทุกอย่างเลย แต่ยังมาพูดว่า เราเป็นแค่เพื่อนกันเนี่ย ตายซะเถอะ <laughs> นะ passion นะคะยังมี passion ความหลงใหลที่มีต่อกันอยู่ยังคงดึงดูดกันและกันอยู่หรือบางทีตัวเราอ่ะอาจจะยังรู้สึกหลงใหลในตัวเขานะคะ มากๆนะแต่ตัวเขาก็อาจจะหลงใหลในตัวเราด้วยก็ได้นะคะบางทีคำพูดบางอย่างเนี่ย เขารู้ว่ายังไงเราก็เป็นของตายของเขาไงก็เลยไม่ต้องถนอมน้ำใจไม่ต้องเอาใจจะพูดอะไรก็ได้นะพูดห้ำหั่นจิตใจอะไรเราก็ยังไม่ไปไหนนะคะเราก็ยังอยู่ตรงนี้เราเหมือนโดนผูกไว้อะใครผูกเราไว้อะเรานี่แหละผูกตัวเราไว้นะคะ ซึ่งเราอาจจะผูกตัวเราไว้กับทุ่งหญ้าสีเขียวหรือเปล่า <laughs> เจ็บ <laughs> อย่ากลับไปหาเขาอีกเลยถ้าเขาไม่ต้องการ แต่แล้ว อ่ะแซวเล่นนะคะทุกคน ทุกคนบอกแซวเล่นแต่เจ็บจริงอ่ะในบางคนอ่ะโดนมาเยอะแล้วไง โดนมาเยอะต้องถอยนะคะถ้าเกิดคุณยังโดนไม่เยอะคุณยังอยู่ต่อได้คุณก็อยู่ต่อไปโอเค ต่อมาที่คนโสดคนโสดเป็นยังไงคนโสดอ่ะง่วนซื่นกับงานนะคะหาเงินหาทองแล้วก็ดูเหมือนว่าเราอาจจะมีใครบางคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งเขาอาจจะมีฐานะการเงินที่ดีก็ได้หรือว่าเกี่ยวข้องกันในตัวของธุรกิจนะคะทำงานร่วมกันก็ได้เนาะแล้วแบบอาจจะไม่ค่อยได้คุยกันสักเท่าไหร่นะคะแต่ช่วงจังหวะนี้นะความรักมันมีเข้ามานะสามถ้วยคือก็ไม่เชิงว่าเป็นความรักหรอกเขาเรียกว่าโอกาสที่ได้พบเจอผู้คนนะคะจากงานเลี้ยงสังสรรค์หรือการพบเจอที่มันเป็นความสุขอะ สามถ้วย พบเจอมีความรู้สึกลันลามีความรู้สึกเบิกบานอะ อ่ะแล้วยังไงนะคะ แต่ว่าใจของคุณน่ะไม่รู้กอดใครไว้อยู่เนี่ยสี่เหรียญนะคะหรือบางทีอ่ะคุณอาจจะกอดตัวเองไว้ก็ได้นะคะคุณอาจจะกลัวก็ได้ว่าถ้าเกิดมีคนเข้ามาแล้วมาทำให้คุณเป็นทุกข์คุณไม่เอาดีกว่าคุณรักตัวเองดีกว่าแล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่คุณหวงเงินหวงทองด้วยนะคะคุณกลัวว่าถ้าเกิดเขาเข้ามาน่ะจะมาเอาเงินเอาทองคุณหรือเปล่าเนี่ยสี่เหรียญนะคะ หรือว่ามาทำให้คุณลำบากคือถ้าเข้ามาน่ะเข้ามาได้แต่ต้องไม่ทำให้คุณลำบาก อ่ะมีแนวโน้มของความรักตัวเองห่วงตัวเองด้วยซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะแต่ก็มีการไปแอบส่องแอบมองใครบางคนแล้วซึ่ง ในช่วงจังหวะนี้มันเหมือนว่า เราอะ พยายามเซฟตัวเองไว้ ไม่อยากออกไปโลดแล่นในเรื่องราวของความรักเพราะว่ากลัวเจ็บนะคะแล้วก็มีการไปส่องดูด้วยแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยคู่แข่งเยอะนี่นานะถ้าไปชอบใครช่วงจังหวะนี้ดูเหมือนว่าคนที่เราชอบอะทำตัวลึกลับนะคะไม่รู้เป็นนินจาหรือเปล่าหรืออะไรนะรู้สึกแบบไม่ค่อยไว้ใจอะ รู้สึกเขาอาจจะเป็นคนกะล่อนหรือเปล่าเป็นคนปิ้นป้อนเป็นคนเจ้าชู้หรือเปล่าเนี่ย เจ็ดดาบหรือเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ในตัวคุณหรือเปล่าเหมือนคุณมีเซนส์น่ะคุณรู้เนี่ยสองดาบมีเซนส์อยู่แล้วนะคะคุณรู้นะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าคนรอบข้างก็อาจจะช่วยเป็น ด่านพิทักษ์คุณนะคะขัดขวางไม่ให้คนคนนั้นนะเข้ามาใกล้คุณหรือบางทีอ่ะ เขาก็ไม่ได้เป็นด่านพิทักษ์อะไรใดๆหรอกตัวคุณเองอาจจะสู้เข้าไป ช่วงชิงหัวใจเขากับใครก็ได้คืออาจจะมีคู่แข่งในความสัมพันธ์นะเขาคนนั้นอาจจะดูดีนะคะดูเก่งดูแพงดูอะไรก็ตามเนี่ยนะ แต่ว่าเซนส์คุณน่ะมันบอกว่าอย่าเพิ่งไปชอบเขาเนี่ยสองดาบ รู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยแน่นอนว่า มันดูไม่ค่อยปลอดภัยนะคะแล้วตัวคุณเองก็ไปส่องไปสืบโซเชียลเขาหรือว่าไปส่องในชีวิตเขาด้วยอะ่ะแล้วคุณก็เลยเอามาตัดสินว่า ไม่ค่อยจะปลอดภัยเท่าไหร่ถ้าจะเปิดใจจริงๆในช่วงจังหวะนี้นะคะ มีการคุยบ้างอะไรบ้างแต่ว่าเราก็อาจจะยังไม่ได้รู้จักกันพอสมควรอะ ยังไม่ได้รู้จักกันนาน5ไม้ งานก็เยอะนะคะไม่มีเวลาหรอกที่จะไปสนใจใครนะคะแต่แอบปัดไปดู Facebook IG TikTok เขาหน่อยก็แล้วกัน <laughs> แอบดูสตอรี่หน่อย <laughs> ชื่นใจละ ลงคู่กับใครนั่นน่ะนะคะคุณก็อาจจะปี๊ดแตกได้นะคะคุณอาจจะเห็นว่าเขาไปกดไลค์กดต่างๆนานาหรือว่าลงแล้วมันเป็นปริศนาเฮ้ยไปกินกาแฟนี้แก้วใครนะอีก อันนึงนะคะหรือว่าขนมเค้กนี้ทำไมมันมี2จานกับใครนะคะก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบหงุดหงิดรู้สึกแบบไม่พอใจรู้สึกว่าอะไรเนี่ยนะคะมันไม่ได้ดั่งใจนะ ใครบางคนก็มั่นหน้ามั่นโหนกนะคะแล้วก็เหมือนว่าเข้ามาอาจจะเกี่ยวข้องกับงานหรือเป็นคนที่ทำงานเก่งมีความมั่นใจในตัวเองสูงเนี่ย แล้วก็ดูหยิ่งๆเชิดๆนะคะรอให้เหมือนเราเข้าไปแต่เวลาเราเข้าไปเขาก็พูดดีนะ พูดแล้วก็แบบเหมือนหว่านเสน่ห์หว่านล้อมเราได้หมดเลยแต่คนที่แบบเสน่ห์แรงๆแบบนี้คุณก็รู้ว่า เขาก็ไม่น่าที่จะแบบโสดหรือเปล่าหรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่แบบ หว่านเสน่ห์เก่งหรือเปล่านะคะเนี่ยเซนส์คุณเริ่มทำงานแล้วคุณเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่า คุณรู้สึกอะไรยังไงกับเขาแล้วคุณก็รู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยด้วยแหละในคนคนนี้นะคะที่เข้ามา ค่อยๆดูเนาะคนโสดอ่ะมาดูไพ่เพิ่มเติมดีกว่านะคะ คนโสด มาดูซิ แต่ทีเนี้ยมันเหมือนคุณ ใจคุณยังไม่เปิดนะสี่เหรียญคุณยังเก็บกอดใครไว้อยู่นะคะหรือว่าเก็บกอดตัวเองไว้ก็ได้ยังไม่เปิดใจง่ายๆกลัวความเจ็บปวดที่มันจะเกิดขึ้น แล้วดูสิมีโอกาสแบบ เจอคนถูกใจมากๆไหมนะคะ หรือใครที่เข้ามาเป็นแบบไหนเนาะที่พอจะไว้ใจได้ โอ้ยตัวเลือกเยอะแยะมากมายเลยทุกคน แล้วก็สเปคเยอะแยะมากมายไปหมดเลย เหมือนเราเป็นหลงใครอยู่อะ ต่างชาติต่างภาษา The World ออนไลน์ได้ด้วยเนาะ แล้วก็สองถ้วย เหมือนคุณมีคนที่คุณชอบอยู่แล้วว่า Judgment อาจจะให้ระวังคู่กรรมคู่เวรคู่เวรคู่กรรมนะคะ คู่ที่มีวิบากกรรม คู่ที่เป็นตำราเล่มใหญ่ที่เข้ามาให้บทเรียนกับคุณ รวมถึงคนเก่าๆอาจจะมีการติดต่อเข้ามาก็ได้ หรือคนที่เราเคยคุยเราเคยชอบอย่างเงี้ย คุณอาจจะได้เห็นข่าวของเขาหรือมีการติดต่อพูดคุยอะไรกันนะคะ อ่ะทีนี้มาดูข้อความสีเกี่ยวกับความรักให้กับคนโสดชาว ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนว่ามีอะไรบ้างอ่ะลืมบอกไปบางคนเกี่ยวข้องกับคนที่เกิดวันเสาร์เราหรือเขาก็ได้ตั้งชาติต่างภาษาได้ด้วยนะคะ กลุ่มธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้ด้วยเช่นกัน เว่นเวอร์นะช่วงนี้ อ่ะมาดูต่อ ข้อความอะไรให้กับคนโสดธาตุน้ำ ฉันหลงรักคุณ เจ็ดถ้วยนี่มันหลงรักนะคะ คุณคือคนพิเศษสำหรับฉัน ต่อหน้าคนอื่นอาจจะมีความสุขแต่ลับหลังนะเศร้ามากนะ ใครหรอ รอเวลาที่จะกลับมาพบ กันอีกครั้ง คนเก่าๆเนาะหรือแบบคนที่เราแอบชอบก็ได้ หรือเคยคุยก็ได้ คนที่อยู่ห่างไกลก็ได้นะคะ อาจจะกำลังเคาน์ดาวน์ รอเจอคุณอยู่ มาดูในส่วนของการ Oracle นะคะ ความรักชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ครึ่งหลังตุลาคมนี้จะเป็นเช่นไรขอหนึ่งใบ Love ว้ายตายแล้ว LOVE Love นะคะ ความรักที่ ไม่มีขีดจำกัด ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีความหมาย แต่รู้แค่เรารักกันความรักที่ไร้เงื่อนไข ความปรารถนาดีที่มีให้กับใครบางคน ว้ายตายแล้ว ก็มองว่า ธาตุน้ำเนี่ยพลังงานความรักถ้าในเนี่ยค่อนข้างออกมาดีนะคะ ดังนั้นแล้วก็เนี่ย3ถ้วย มันมีโอกาสพบความสุขหรือหลาย ๆ อย่างมันเบาลงไปแล้วจากที่คุณเคยเจอมาก่อนนะคะ แต่ทีเนี้ยในช่วงจังหวะนี้เราอาจจะมาหงุดหงิดในเรื่องงานหรือว่าในเรื่องของคู่แข่งหรือการที่เราพยายามที่จะเอาชนะใจใครบางคนแต่มันไม่ได้อะ มันยังแบบเป็นอะไรที่สวนทางหรือมันเป็นอะไรที่ยังดึงความสนใจเขาไม่ได้ทั้งหมดเนี่ย รวมถึงข้อมูลบางอย่างอาจจะทำให้คุณรู้สึกสับสนหรือรู้สึกย้อนแย้งอยู่ก็ได้จริงๆอ่ะคุณอาจจะเซนส์คุณอาจจะบอกแล้วแหละแต่คุณอาจจะไม่เชื่อนะคะคุณอาจจะรู้สึกว่าลองสักตั้งดูซิคนคนนี้นะจะเป็นยังไง ขอให้ธาตุน้ำมีความสุขสมหวังในความรักแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ